มันไม่สุข มันเจ็บ หรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันพอหาตรงนี้ได้ไหมคะ?
ถ้าเกิดว่าไม่มีการเล้าโลมอะไรเลย แล้วก็แข็งปุ๊บสอดใส่เลย อันเนี้ยผู้หญิงเจ็บแน่นอน
วัย สี่สิบ ปีเนี่ยคุณหมอ โรคที่เกี่ยวกับโรค ระบบสืบพันธุ์ภายใน ที่อาจจะทำให้เราไม่มีความสุขในเรื่องเพศเนี่ย มันจะเริ่มปรากฏขึ้นไหมคะ?
อือฮึ
บางทีมันอาจจะมีโรคร้ายแฝงอยู่ แล้วแบบมีเซ็กซ์แล้วมันไม่
อา
enjoy อะ
ก็เป็นไปได้ เพราะว่า สี่สิบ ปีอะค่ะ
ค่ะ
คือถามว่า
อืม
มัน มันยังไม่เข้า เขาเรียกว่ายังไม่เข้าสู่วัยก่อนหมดประจำเดือน หรือว่าวัยหมดประจำเดือนแน่นอนเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
มันยังเป็นวัยที่ยังมีอยู่ ยังมีฮอร์โมนอยู่ เพียงแต่ว่าฮอร์โมนพวกเนี้ยค่ะ
<chuckles>
พอเราอายุมากขึ้น เดี๋ยวเนี้ยคืออายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปอะ ฮอร์โมนอะค่ะ รังไข่ที่มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดอะ มันก็เริ่มอายุมากแล้วนะคะ แล้วก็มันก็สร้างผลิตฮอร์โมนได้ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ฮอร์โมนลดลงได้นะ แต่ว่า
ค่ะ
เราก็อาจจะมีเรื่องของ อ่า ช่องคลอดแห้งได้ พอเราฮอร์โมนเราลดลงใช่ไหมคะ ช่องคลอดแห้งได้เนาะ เวลาที่มีเซ็กซ์แล้วเจ็บไหม ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากมีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการที่เหมือนปฏิเสธกับเวลาที่เราจะมีกับ
อืม
partner กับคู่ครองของเราไป กับ partner ของเราไปอย่างนี้ได้เนาะ มีแห้งเจ็บนะคะ แสบคันอะไรพวกนี้ก็มีได้หมดเลยค่ะ ในเรื่องของ
ค่ะค่ะ
ในเรื่องของจากฮอร์โมนที่มันลดลงเนาะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เรียกว่าก่อนที่เราจะมีเซ็กซ์อะค่ะ บางทีเนี่ยคือ เอ่อ การเล้าโลมอาจจะไม่เพียงพอ
อืม
มันก็ทำให้มีอาการเจ็บได้ คือน้ำหล่อลื่นของผู้หญิงอะมันยังไม่ออกมาเลยนะ
ค่ะ
มันของผู้หญิงมันจะไม่เหมือนผู้ชายค่ะ คือของผู้ชายเนี่ยแข็งปุ๊บ
อาอืม
สามารถที่จะสอดใส่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นธรรมชาติที่เขาสร้างมาอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าของผู้หญิงอะมันต้องมีการเล้าโลมก่อนนะคะ ก็แล้วแต่คนนะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน อาจจะ ห้า นาที สิบ นาทีแล้วแต่ แต่ว่าพอเมื่อไหร่ที่มีการเล้าโลมแล้วมีการหลั่งฮอร์โมน แล้วก็มีความพร้อมนะคะ ที่จะสอดใส่เนี่ย มันก็จะทำให้ไม่เจ็บนะคะ มีน้ำหล่อลื่นนะ
อืม
ในขณะที่ถ้าเกิดว่าไม่มีการเล้าโลมอะไรเลย แล้วก็แข็งปุ๊บสอดใส่เลย อันนี้ผู้หญิงเจ็บแน่นอน แล้วบางทีพอเจ็บอะค่ะ เขาก็จะเหมือนแบบไม่อยากจะมีอีกในครั้งถัดๆไปอะไรเงี้ย แต่อาจจะไม่ได้บอกไงว่า
ค่ะค่ะ
ก็เพราะว่าเธอทำอย่างนู้นอย่างนี้ เพราะว่ามันเจ็บ
<chuckles>
เพราะว่ามันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอาจจะแบบ เออ ก็ไม่อยากทำ ไม่อยากมีปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอ่ะ ก็ต้องไปคุยกันเพื่อหาสาเหตุ แล้วก็แก้ไขไปตรงจุดนั้นค่ะ
หรือบางทีผู้หญิงอาจจะแบบมีเรื่องติดขัดติดอยู่ในใจนิด ๆ หน่อย ๆ มันก็อาจจะทำให้ไม่อยากมีเซ็กซ์
อือฮึ
มันทำให้เบื่อผัวได้จริง ๆ นะบางที <chuckles> นะคะ ก็
แต่มันต้องมีสาเหตุนะพี่ตัก
เอาใจช่วย
มันต้องมีสาเหตุ <chuckles>
<chuckles> ใช่
เออ
รักคืออะไร